สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ในเกม Roblox Map <laughs> คิวหนึ่ง คิวที่สอง skill ที่สาม โอ้อะไรวะเนี่ย วิ่ง ล็อกเป้าหมาย เปลี่ยนท่า โจมตี โอ้ยเจ็บ ไปกับแต่ที่ฉันได้พบเธอ โอเค ลบกันคู่แล้ว เจ็บที่ได้เลยนะแต่ไม่เข้าเลยจ้า รับฟังแต่ที่ฉันได้พบเธอโอเคตามนี้แหละ ล็อกเป้าเป้าล็อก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 เป้า ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกล็อกล็อกที่ล็อกแล้ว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 ล็อกล็อกแล้ว นี่ โอ้ยเจ็บ อ่ะสวยโอ้ย โกรธแล้วนะโกรธแล้ว โอเค อ่า จุดจุด พวกบ้าเอ้ยเขาฆ่าเราได้ครับท่านผู้ชม ไหนล่ะ เทลกับพี่เบิร์ดของเราพี่คนที่เก่งมาสมควรแล้วแต่ผมไม่อยากแพ้คิวพี่เขาบ่อย ไอคนนี้นี่แหละมันของแท้มันชอบคนนี้มาก คนนี้คนที่เทพมาก เรียกว่าซูแซนอีกเวอร์ชันดีกว่า skill ที่สอง อุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ skill ที่สาม คุณต้องอยู่ในโหมดนั้นก่อน จบบัญชี จบบัญชี เอาว่าจบบัญชีของฉันไม่ใช่สำหรับแก เนี่ยจะ ยา what the fuck ขอโทษ เยี่ยโอ้ย ว่าเอ้ย เอ้ยโอ้ยเจ็บเลย นั่นนี่ เอาไม่โดนอีก โอ้ยเจ็บ ปิดบัญชี มาสิ โจโจโจทาโร่โจโจโจทาโร่ โจโจโจทาโร่โจโจโจทาโร่ ล็อกเป้าหมาย สวกใส่ โอ้ยเจ็บอืม เรียกลูกสมุนตัวเองเก่งจังเนาะ แต่วิ่งหนีจากไก่ความตาย อืมหลีกหนีความ ข้าหลีกหนีตัวตนที่เหมือนอย่างข้าช่างโอหังยิ่งนะ โอ้ก็เจ็บดี แต่ จะไม่ดูนะ ด้านหลัง ข้าไม่ใช่คนง่ายๆที่จะสงบศึกเรื่องง่ายๆนะเฟ้ย แต่ไม่ใช่คนที่จะสงบศึกง่ายๆนะเจ้าเล็กเบ๊ เจ้าหนูอ้วนนะ ทำไมแกใช้พลังหลักนะ เดินขึ้นมาเลย ใช้พลังของ แก ใช้พลังของแก โดน damage ไปซะ โอเคหาที่สังเกต จ้วง ทีตั้งไงโอ้ย โอ้ยจะปิดบัญชีเลยใช่ไหม ก็ได้อยู่ เราจะปิดบัญชีเลยก็ได้อยู่ แต่ ระวังตัวไว้ก่อนไม่ไหว ไม่ระวังตัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวเลย ตัวนี้หรือเปล่าว่าจะอยู่ตรงโน้นไหม ไอ้นี่มึนเก่งจริงๆ มาดิมาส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 ิ ไม่ยอมไม่ก้าวเท้าหรอกก้าวเท้าก็ยังไม่ให้ก้าว มาสิเลือดเธอแปดสิบเองนะ เลือดเธอหนึ่งร้อยก็จริงแต่ damage ของเรามันต่างกันเยอะ ท่าที่สามโจมตีจากหลังแห่งความตาย ท่าที่ห้า ท่าที่ห้ารีบเร็วปลด skill ห้า ไม่ระวังตัว จะตายเพราะว่าไม่ระวังตัวนี่อยู่แล้ว ไอ้ยะ โดนไปทีนึงแล้วต้องร้องจับเซ เอ โอ้ยเจ็บนะเนี่ยผักไก่เยอะ อืม ไม่รู้ตัว ย่า ใช้ skill หรอกนะจ๊ะ ไม่ได้ใช้ skill หรอกนะ คุณคนคุณคนอาจจะจะอ้วกนิดนึงเพราะผมปรับมุมกล้องไว้ให้อย่างเงี้ย เพื่อตามล่าศัตรูง่ายหน่อยอ่ะ เขาจะเล่นอย่างเงี้ยเขาจะเล่นอย่างนี้ได้เอา จะเล่นใช้ skill ตา skill เหรอจ๊ะ โอ้ยเจ็บนั่นน่ะ อืม อย่าคิด ฉันยังไม่ได้ปล่อยพลังที่จำกัด ดาบแห่งจักระ จะฆ่าแก แก แก อยู่เลือดต่อมา การโจมตีแบบจักระจากคน เยี่ยม ฮ่าฮ่าฮ่า จริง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  จริงจริงจริง อันที่เรียกว่าการโจมตีแห่งภวังค์ ยอม โอ้ยโอ้ย วิ่งเข้าไปเสียงร้องคำราม โอ้ย นี่แหละถึงเวลาจองจริงจังวะ ไม่โดน เย้ เออ โดนไปซะ โอ้ยเจ็บ ยิงพุ่งเข้าไปใจยิงเจ็บแต่ข้าไม่สน ก็โหดซะจริงๆ แต่โอ้ยโอ้ยยังน้อยยังหิวเลือดตัวเองใหญ่ เล็ง เอามันเลือดไหลหวบเลย ติงติง ติงติง ชินจะย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ที่ฉันได้พบเธอจะกอดเธอให้นาน จับมือเอาไว้ไม่ปล่อย เป็นคนธรรมดาแก้ไขไม่ได้หรอก ออกเป็นคนธรรมดากลับไปไม่ได้หรอกโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย